และช่วงนี้ก็ถึงฤดูฝนของภาคใต้แล้วนะครับผมช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม ภาคใต้จะมีฝนตกหนัก อธิบดีกรมชลประทานโดยนายประพิษจันมา สั่งการให้สำนักงานชลประทานที่ 14 15 16 และสำนักงานชลประทานที่ 17 ดำเนินการสั่งการให้โครงการต่างๆ ประสานกับสำนักเครื่องจักรกลดำเนินการขุดลอกกำจัดวัชพืช สิ่งกีดขวางทางน้ำที่อยู่ในทางน้ำชลประทาน ให้น้ำสามารถไหลโฟลว์ได้เต็มที่ และดูแลจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำจุดที่เคยติดตั้งว่ามีที่ไหนที่เคยติดตั้ง ให้ติดตั้งเตรียมตัวไว้ให้เรียบร้อย และดูเครื่องผลักดันน้ำด้วย ช่วยผลักดันน้ำให้ออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุด โดยการสั่งการครั้งนี้นายประพิษจันมาได้กำกับและดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้กรมชลประทานได้ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมทั้งบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการประชาสัมพันธ์ถึงสถานการณ์น้ำให้ประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงตามนโยบายของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย และอย่าลืมนะครับ ข่าวกรมชลโดยคนชลประทาน ขอบคุณครับ